เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็นเสนอข่าวไม่เลือกข้าง SMS ข่าวด่วน Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
เป็นไงบ้างครับ คู่แรกงานแรกเลยหรือเปล่า
ออกงานคู่กันเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับครั้งแรกเลยครับ
อืมใครตัดสินใจรับ ใครเป็นคนตัดสินใจเอ่ย
ก็
ก็คุยกัน
คุยกัน
ว่า
อือฮึค่ะทำไมถึงเลือกงานนี้
เร็วสุดมั้ง
อ๋อ
ที่เร็วสุด
ทำไมเดี๋ยวมันไม่ทันใจเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ ไม่หรอกครับก็เห็นพี่เก๋เขาโทรบอกเออเนี่ยตอนนี้วันนี้ว่างไหมเพราะผมเพิ่งปิดละครเมื่อวานครับเขาก็เลยบอกว่าก็มีวันพุธมีงานก็บอกโอเคก็ได้
ครับ อา อืมอือฮึ อือฮึ
ถือว่าเป็นการเปิดตัวคู่กันครั้งแรกหรือเปล่า เปิดตัวในฐานะแบบว่าเหมือนว่าเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรก
ก็
ได้ไหม
คือ ตอนนี้ก็ยังจริงๆแล้วมันก็คือแบบก็จริงๆแล้วมันคือมันก็ยัง
ก็คือเป็นแฟน
เราก็ยังดูกันอยู่อะนะคะ
มันคือมันดูกันอยู่จริงๆนะเพราะว่ามันเร็วมากเลยนะพี่
ใช่แต่ว่ามันเป็นงานคู่กันงานแรก
คือแบบ
แต่ก็ยังยืนยัน
ใช่ครับ
อืม
ว่ายังไม่ใช้คำว่าแฟนตอนนี้
ใช่ครับ
ติดที่อะไรอะคะ
ความ สัมพันธ์ของเราตอนนี้เรียกว่าอะไรหลายๆคนจับจ้องว่าเฮ้ยเราเป็นแฟนกันแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง
ก็เป็น ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะมันเหมือนไอ้คนที่คือยังคุยกันยังแบบดูใจกันอยู่จริงๆเพราะว่า
ยังศึกษากันอยู่
ใช่ครับเพราะว่า กี่เดือนนะ2 เดือนป่ะ
2 เดือนค่ะ
แค่2 เดือนเองครับต้องใช้
ฟันขยับขึ้นหน้า
ต้องใช้แบบมันต้องใช้เวลามากกว่านี้ครับผมว่านะครับ
อืม
แล้วส้มนะคะอะไรทำให้เขาแบบว่ารู้สึกชนะใจจนแบบว่าอยากจะศึกษาดูใจต่อไป
ก็เขาก็แสดงความจริงใจอะค่ะเขาเป็นคนแสดงความจริงใจแล้วก็ค่อนข้างจะชัดเจนในทุก
อืม
ก็บอกเขาไปดิว่าชมว่าผมตาหวาน
เรื่อง
ละลายใจ
ไปชมตอนไหนเนี่ย
หลงเสน่ห์เขาตรงนี้ใช่ไหม
ก็จริงๆคือความจริงใจของเขาเนี่ยแหละค่ะก็คือเขาเข้ามาก็บอกตรงๆว่าเออเขาก็เข้ามาจีบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชัดเจนอะไรเงี้ย
เมื่อไหร่ส้มตั้งเป้าไว้ว่าเมื่อไหร่ว่าจะพิจารณาเลื่อนขั้นเขาเป็นแฟนสักทีนึง
อืม
มันก็ไม่มีระยะเวลานะคะก็คือคงดูกันไปก่อนมากกว่าค่ะมันเมื่อถึงเวลามันก็คงรู้กันเองว่าเออเราควรจะเป็นแฟนกันหรือยัง
คือผมว่า
นะ
วาเลนไทน์
อย่างก่อนหน้านี้จะยังไม่ได้เป็นข่าวแต่ตอนนี้ค่ะพอเป็นข่าวแล้วเวลาบรรยากาศในการถ่ายทำในกองเวลามันจะมีแบบกุ๊กกิ๊กกันมากขึ้นหรือว่าอายกันกว่าเดิมไหมอะไรประมาณนี้เวลา
แฟนก่อน
มันปิดกล้องไปแล้วไง
หมายถึง
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
อ๋อก่อนหน้านี้อะครับก็ปกติก็จะไม่ค่อยคุยกันครับตอนนี้ก็จะไปนั่งคุยกันมากขึ้นนะครับ
อือฮึค่ะ
แล้วก็แบบ กินข้าวส่วนมากเขาจะกินข้าวแล้วแล้วผมจะมาทีหลังเขาก็แบบชวนเขาไปนั่งกินข้าวด้วย
อืม
แต่ว่าก็จริงๆก็
ค่ะ
คือเราไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันก็เลยไม่ได้มาเขินอะไรกันมาก
ไม่ค่อยได้เจอกัน
ค่ะแล้วเมื่อวานนี้วาเลนไทน์ไปไหนมากันคะ
แล้ว
มาทำคะแนนอะไรยังไงหรือเปล่า
เออ
ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ให้ของขวัญให้อะไรกัน
ยังไม่ได้ให้เลยครับ
ก็ยังไม่ได้ให้ค่ะว่าต้องมาเจอกันวันนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อทำไมเมื่อวานนี้ติดงานทั้งคู่หรือว่าไงเอ่ย
เมื่อวานติดงานแล้วอีกอย่างคือพอเสร็จงานรถมันติดมากเลยครับ
อ๋อค่ะอืม
ก็เลยไม่ค่อย อยากจะขับรถมาในเมืองเพราะผมเป็นคนหงุดหงิดมากเลยแบบวันวาเลนไทน์รถติดแล้วเดี๋ยวไปเอาลงที่คนอื่น
อ๋อ
แสดงว่าวันนี้มาเจอกันแล้วก็อาจจะไปฉลองวาเลนไทน์ย้อนหลังหรือเปล่า
เออ
ครับ
ได้ไหม
หรือว่าวัน
ค่ะ
เป็นที่ไหนเอ่ย
นี้ต่างคนต่างเตรียมให้กันแล้วหรือว่ายังไม่มี
มีของขวัญมาให้กันไหมวันเนี้ย
เออ หรือเปล่าวันนี้
เหงื่อตกว่ะ
ฟาน
แสดงว่ามี
ฮะ
อมยิ้มขนาดนี้
ไม่ว่าอมยิ้มเพราะว่าวันนี้อยู่พารากอนเดี๋ยวแอบไปบอกเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวไปรีบซื้อ
แอบไปซื้อ
แล้วเธอจะบอกเขาทำไมตรงนี้
ไม่ละเล่นครับก็เดี๋ยว ก็ดูครับ
อ่าฮะ
มันไม่ได้อยู่ที่ของขวัญครับ
โอ้ มันอยู่ที่ไหนอะคะ
สรุปเตรียมไหมเนี่ย งง
แล้วส้มล่ะคะมีอะไรให้ฟานไหม
อยู่ที่
ก็มีค่ะก็มีค่ะ
คิดไว้แล้วหรือว่าซื้อไว้แล้ว
อ๋อ
เตรียม
ด้วยไว้แล้วหรือเปล่า
เตรียมไว้แล้วค่ะ
อ่า
สรุปว่าให้วันนี้แน่นอน
บอกนิดนึงได้ไหมว่าเป็นอะไรอะ
เดี๋ยวให้เขาดูเองเขายังไม่เห็นเลยค่ะ
แต่
อ่า
แต่ให้
ว่าเป็นของที่เขาอยากได้อยู่แล้วหรือว่าเป็นของที่เราตั้งใจที่จะให้คะ
คืออยากจะให้ได้ใช้มากกว่า
อ
เป็นของที่ได้ใช้มาก
ืม
แสดงว่าเป็นของที่ใช้ได้ติดตัวทุกวัน
ทุกวัน
อย่างนี้ปะ
ทุกวันไหมคงไม่แต่ว่าเขาคงใช้ได้อะ
อืม
พูดอย่างนี้แล้วฟานพอจะนึกออกไหมว่าเป็นไร
ผู้หญิงเตรียมไว้ให้แล้ว
ไม่ครับ
อยากได้อะไรอยู่แล้วหรือเปล่า
ยาลดปวดท้องผมเป็นโรคกระเพาะไง
ใช่
เออ
นี่ชอบซื้อยาแก้ปวดท้องมาให้
อ๋อ
ผู้หญิงเขาเตรียมไว้ให้แล้วพี่ฟานเองมีแบบ
แต่จริงๆแล้วแปลกนะนี่ ปกติแบบ คือนี่คุยกันอะส่วนมากเขาจะทำเหมือนผู้ชายมากกว่าผมจะเป็นผู้หญิงนะเนี่ย เพราะว่าแบบเขาก็จะซื้อยามาฝากเอาอาหารมาขับ
อ๋อ
รถให้ด้วย
อ๋อเขาเป็นคนดูแลเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เป็นคนดูแลมากกว่าครับ
อะฮะ
ประทับใจเขาตรงนี้หรือเปล่า
ประทับใจตรงนี้เหรอครับ
โอ้
อืม
เพิ่งมาดูหรือเปล่า ค่ะ
ก็เรียกว่าตอนนี้ก็คือกำลังศึกษากันอยู่
ครับผม
แล้วเมื่อไหร่อีกนานแค่ไหนแม้เราจะเปิดโอกาสให้กันถึงจะใช้คำว่าแฟนอะไรอย่างเงี้ยฟานหรือว่ามันต้อง
เอาของ
ก็
แบบศึกษามานานก่อน
ใช่ต้องศึกษากันนานๆครับใช่ไหมมันต้องใช้เวลาครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าคือถ้าเป็นแบบถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ผมเขาก็ตอนนี้คือไม่มีใครรู้ว่าคุยกัน
อืม อือฮึ
แต่ผมบอกวันที่ผมจะไป ตัดสินใจคุยกับเขาผมก็บอกนักข่าวเลย ซึ่งถ้าตอนนี้ถ้าเป็นคนอื่นคือตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ผมว่าคิดว่ามันก็เลยคิดว่าการดูกันมันนานมันนานหน่อยเพราะว่ามันเริ่มมาแค่2
อืม
เดือนนะครับก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวพร้อมก็คง
ค่ะ
บอกเองครับ
อืม
แล้วส้มล่ะครับเชื่อใจพี่ฟานตรงไหนเพราะก่อนอันนี้พี่ฟานก็มีเหมือนมีข่าวเสียหายเหมือนกันบ้างอะไรเงี้ย
ส้มล่ะ นี่ค่ะเออ
ก็จริงๆแล้วตอนแรกก็มันก็ไม่ใช่เข้ามาแล้วจะเราต้องเชื่อกันอยู่แล้วอะค่ะก็คืออาศัยการคุยกันแล้วก็ถามมากกว่าว่าที่ข่าวที่มีมันเป็นยังไงก็จะถามเขาทุกเรื่องอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าเราก็ต้องดูไปเขาก็บอกว่าให้เราดูไปว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นข่าวหรือว่ามันเป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เหมือนกันไว้ใจกันมากกว่าประมาณนี้ไหม
จริงๆส้มว่ามันต้องอยู่ในพื้นฐานของความเชื่อใจกันอยู่แล้วอะนะคะแต่ว่าเวลามันก็จะช่วยให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันควรเชื่อแล้วเราเชื่อถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ง่ายๆว่าเชื่อใจกัน
ค่ะ
ให้
ฟานครับ ตอนนี้หยุดเจ้าชู้หยุดเที่ยว
ผมไม่เคยเจ้าชู้อยู่แล้วครับ มันคือความคิดของคนอื่นครับ ไม่ใช่ความจริง
แล้วที่ได้คุยนะคะส้มคิดว่าเขาเจ้าชู้อย่างที่ข่าวเป็นหรือเปล่า
ผมเป็นคนปากหวานครับ ก็เลยดูเจ้าชู้ครับจริงๆแล้ว
แต่จริงๆเขาเป็น
ตาเจ้าชู้
เลิกทำตาเจ้าชู้เหรอ
จริงไม่นะ ก็ ผมจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยได้เที่ยวอยู่แล้วนะครับ ก็จะส่วนมากก็เดี๋ยวนี้ก็ถ่ายละครเสร็จก็กลับบ้านเลย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่ารายงานตัวตลอดเวลานะเนี่ย
เออ
หรือว่า
แสดงว่าใช่
หลังๆมาไม่ค่อยรายงานตัวด้วยโดนด่าประจำเลยเนี่ย
เออ
เออ
เออสยบความเจ้าชู้เขายังไงอ่ะส้ม
มันไม่ได้สยบคือจริงๆเพราะว่ามันก็คุยกันอยู่แล้วเราก็บอกให้ชัดเจนมากกว่าว่าแบบเออเรื่องอะไรที่มันไม่ได้นะอะไรเงี้ยที่ส้มรับไม่ได้เรื่องอะไร
อืม อ่าฮะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรเออเรื่องอะไร
ใช่เรื่องเจ้าชู้อะครับ
เรื่องเที่ยว
เรื่องผู้หญิงผมก็บอกเขาเหมือนกันว่ามีเรื่องอะไรที่ผมรับไม่ได้เหมือนกันนะเรื่องอะไร
แล้วเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
บอกไปเรื่องอะไร นี่รู้ไหมว่าผม
เรื่องอะไรคะส้ม
ต้องบอกวาเลนไทน์ก่อน
ว่า
จริงบอกเลยนะ
บอกว่ารักเหรอ
เพราะมีหนุ่มๆมาบอกวาเลนไทน์เยอะเนี่ย
จริงอ่ะ
ผมต้องชิงบอกก่อนเลย
บอกว่าอะไรบอกว่าอะไร
ก็บอก Happy Valentine
อ๋อ
นึกว่ามีเขาว่าบอกว่าลงบอกว่ารักอะไรอย่างงี้เปล่า
บอกแล้วเออ
โอ้ยคำว่ารักเนี่ยมันต้อง ใช้แบบเราอย่าไปพูดพร่ำเพรื่อเราต้องรู้สึกจริงๆก่อนตอนนึกออกไหมถึงเวลาก่อนถ้าไปบอกแบบ2
อื ม ค่ะ
อาทิตย์แรกไม่มีใครเชื่อหรอก
อืม